เดี๋ยวก็เจาะตรงนี้
อืม
เจาะนี้แล้วก็อันนี้อัดเข้าไป แต่ถ้าคุณทาบเงี้ยไม่สวย มันต้องเจาะให้ลึก
อ๋อนี่ก็คือเหมือนว่าเป็นการวิธีแก้รากที่เสียนะ
เออรากที่เสียกิ่งที่เสียองค์หลักการเดียวกันแล้วเห็นไหม แล้วผมจะเตรียมไว้ให้มันมีสามราก เนี่ยเนี่ยพอติดขึ้นไปเพราะมันครบแหละ
อ๋อ
ใช่ไหม
อ๋ออ๋อ
อ่ะ
ก็จะได้รากอีกสามเส้น
ก็จะได้รากอีกสามเส้น
แต่ก่อนอื่นต้องปลูกก่อน
ปลูกก่อนให้แข็งแรงก่อนแล้วก็พอแข็งแรงดี
แล้วค่อยมาเสียบ ค่อยมาอัดเข้าไปเหมือนต้นเมื่อกี้
แต่ต้องมีเนื้อเยื่อดีนะอันนี้มันมีเห็นไหมมันเขียว
ครับ
เดี๋ยวผมก็ผ่าตรงนี้แล้วอันนี้ก็อัดเข้าไปแบบกิ่งต้นนั้นหลักการอันเดียวกัน
อืม
ขึ้นอยู่ในหมู่เกาะเห็นไหมมันจะมีหินล้อมรอบเลย
ครับ
เราไปถ่ายส่วนหนึ่งของหมู่เกาะที่ไม้มันเกาะอยู่
ครับ
เนี่ยลักษณะมันให้เห็นไหม นี่ด้านหน้านี่ด้านหลังมันจะเป็นลานหิน
อ๋อนี่เป็นเกาะลานหิน
เกาะเกาะเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะ อยู่ในลานหิน
ครับ
ไม้อยู่คล้ายๆเปรียบเทียบไม้อยู่ในเกาะแล้วมันขึ้นมาส่วนหนึ่งของเกาะ
อืม อ๋อครับครับ
แล้วเราก็ไปจับออกมาตรงนี้
อืม
คุณดูลักษณะเห็นไหมหินมันจะรอบเลย ซึ่งเป็นลักษณะที่หายากมาก
ครับ
นะ แต่ตอนเนี้ยที่เกาะอยู่เนี่ย รากเนี่ยเราจะทำเยอะไว้ก่อนเผื่อเสีย เลี้ยงให้แข็งแรงดีแล้วเราก็จะคัด จะเหลือรากน้อยหน่อยเส้นเล็กเนี่ยน่าจะเอาทิ้งหมด ตอนนี้เอาไว้เลี้ยงลำต้นก่อน
ครับ
ต้นนี้นะฮะต้นนี้ก็ ต่อไปเนี่ยเราจะเก็บราก ไอ้ส่วนเกินเนี่ยเยอะแยะเลย จะเก็บให้มันเหลือน้อยแล้วก็จะเริ่มคัดรากให้มันเบี้ยวไปเบี้ยวมานี่นี่เบี้ยวอะไรเห็นไหมฮะ แต่บางเส้นมันอาจจะทำไม่ได้เราก็อาจจะตรงบ้างไม่เป็นไร
ครับ
คือในธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น
อืม
แล้วอันที่เลี้ยวขึ้นหินได้ผมก็จะเลี้ยวขึ้นเห็นไหมจะมีลวดเกาะไว้หมด อันนี้เป็นด้านหน้า และอันนี้เป็นด้านหลัง ด้านหลังนี่พอดีจะง่ายหน่อยเพราะว่าหินตรงนี้มันเรียบ เราก็อัดเข้าไปก่อน แล้วพอมันแข็งแรงดีแล้วเราก็เริ่มมาเก็บ เก็บรายละเอียดรากนี่ให้มันเหลือน้อยตอนนี้มันเยอะมากเพื่อไว้เลี้ยงต้นก่อน
อืม ครับ
อ่า อ่าอันนี้ด้านนี้มันจะง่ายเพราะหินมันลงเรียบๆแต่ด้านเนี้ย เห็นไหม มันจะมีขึ้น มันจะมีบิด อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย รากผมก็พยายามจะ ลงแล้วก็เอาลวดเกี่ยวให้มันบิด ไล่ไปตามหิน แล้วอันนี้ก็จะเป็นโหนกหินซึ่งมันเข้าได้พอดี ทีนี้ตอนนี้มันยังมีรูอยู่เพราะว่า พอต่อไปมันเริ่มแก่รากมันเริ่มใหญ่ไอ้รูก็จะเหลือน้อยลง แล้วเท่าที่ผมไปดูในธรรมชาติ รากธรรมชาติที่มันโก่งมีมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกราก เราก็เล่นเป็นแบบธรรมชาติอาจจะมีแน่มั่งมีโก่งนิดหน่อยเพื่อให้มันดูสมจริง เราอย่าไปเนียบทุกอย่างเลย แล้วนี่เดี๋ยวก็ อันนี้ก็น่าจะเริ่มต่อยอดจากตรงนี้ อันนี้อาจจะตัดแล้วทำเป็นกิ่งหนึ่ง ย้อยลงมาอันนี้ยอดขึ้นแล้วเดี๋ยวกิ่งสองก็จะมาย้อยทางนี้ แล้วต้นนี้ก็จะยอดนี่จะโค้งกลับแล้วก็ตีกลับ แนวที่จะทำมานะฮะ
ครับ
แต่ตอนนี้หน้าหนาวแล้วมันอาจจะช้าหน่อย แต่นี่สัดส่วนมันได้หมดแล้ว นะที่ผมเลี้ยงกิ่งนี้ไว้เนี่ยเพื่อให้ตรงนี้มันอ้วน ไม่งั้นมันเท่ากันหมด
อืม ครับ
แล้วเราก็มาตัด เอากิ่งออกใหม่ นะแล้วตรงนี้นี่จุดมันมีแล้วต่อยอดต่อยอดแล้วก็ไปแล้วก็ตีกลับเอี้ยว ตรงนี้ก็ อาจจะเป็นกิ่งสองลอยขึ้นมาหน่อย ก็ต้องต้นนี้น่าจะต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อยก็สามปีขึ้นไป ถึงจะเป็นรูปร่างแล้วถ้าจะสมบูรณ์ผมว่าน่าจะห้าปี
อืม ครับ
แต่ต้นนี้เป็นต้นที่ผมถูกใจที่สุดเพราะว่า หินลักษณะนี้ หนึ่งในล้าน
อืม
หายากมาก แล้วพอดีไอ้คนที่เกาะให้ผมคนแรกเนี่ย เขาเก่ง เขาตามที่ผมสั่งได้
อืม
คือเขาจะเกาะมาเป็นขยุ่มแล้วผมมาแยกรากเอง เพราะว่าถ้าให้ผมทำเองเนี่ยผมเจ็ดสิบสองแล้ว
โอเคอาจารย์คุยเรื่องตัวนี้เลย
เวลานี่เห็นไหมฮะไม่ไหว
ครับ
บางคนเขาจะแปะเฉยๆแต่ผมจะขุด ขุดให้ลึกเข้าไปแต่ว่าคุณต้องมือต้องละเอียดมาก
กดให้เป็นร่อง อืม
คือสมมุติอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะเราก็กรีดกรีดให้มันเล็กกว่าอันนี้
ครับ
กรีดเสร็จแล้วเราก็ขุดแล้วเราก็มาแต่งแต่งเสร็จอันนี้ เราก็ มาขูดให้มีเนื้อถึงเนื้อเยื่อแล้วก็อัดเข้าไป
อ๋อ กิ่งที่จะมาแปะนี้เราก็ต้องทำให้เป็นแผลก่อน
ใช่ก็ขูดให้มันถึงเนื้อเยื่อ
ทั้ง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 ต้นแม่กับต้นลูกต้องให้เป็นแผล
อ่าอ่าอ่า ไอ้ที่จะรองรับนี่มันก็ต้องมีแผลแต่ทีนี้ทำอย่างเงี้ยถ้าคุณไม่ชำนาญอย่าไปทำ
แผลครับ อืม
มันเป็นเทคนิคชั้นสูง
ครับ
เพราะถ้าคุณวางนี่ไม่เป๊ะเนี่ย เสร็จเน่า เห็นไหมเนี่ยเนี่ยอัดเข้าไปเห็นนะ
อืม
แล้วเนี่ยตรงนี้กิ่งมันขาดเดี๋ยวผมก็ทำกิ่งนี้ละเนี่ย เห็นนะ
ครับอื
แล้วเดี๋ยวผมเกาแผลหน่อยคุณจะไม่รู้เลยว่าผมทาบ
ม อืม
เพราะมันอัดจะเห็นนะเนี่ย
ครับ
ขันนี่ขันนี่ให้มันแน่นแล้วเดี๋ยวพอเสร็จป๊บเพราะว่าตรงนี้กิ่งมันไม่มีเนี่ยนะ
อืม แต่งแผลแล้ว
อันนี้กิ่งหนึ่งอันนี้กิ่งสอง
อ๋อ กิ่งไม่มี
เออมันไม่มี
อ๋อ มันไม่แตกก็ต้องใช้วิธีนี้
ใช้วิธีนี้
โอ้อาจารย์
แล้วถ้ารากก็เหมือนกันมันไม่มีอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็เจาะตรงนี้
ต่อเนื่องเดี๋ยวลากอืม
เดี๋ยวไปต่อเจาะนี้แล้วก็อันนี้อัดเข้าไป แต่ถ้าคุณทาบเงี้ยไม่สวย มันต้องเจาะให้ลึก
อ๋อ นี่ก็คือเหมือนว่าเป็นการวิธีแก้รากที่เสียนะ
เออรากที่เสียกิ่งที่เสียองค์หลักการเดียวกันแล้วเห็นไหมแล้วผมจะเตรียมไว้ให้มันมีสามราก เนี่ยเนี่ยพอติดขึ้นไปเพราะมันครบแหละ
อ๋อ
ใช่ไหม
อ๋ออ๋อ
อ่ะ
ก็จะได้รากอีกสามเส้น
ก็จะได้รากอีกสามเส้น
แต่ก่อนอื่นต้องปลูกก่อน
ปลูกก่อนให้แข็งแรงก่อนแล้วก็พอแข็งแรงดี
แล้วค่อยมาเสียบ ค่อยมาอัดเข้าไปเหมือนต้นเมื่อกี้
แต่ต้องมีเนื้อเยื่อดีนะอันนี้มันมีเห็นไหมมันเขียว
ครับ
เดี๋ยวผมก็ผ่าตรงนี้แล้วอันนี้ก็อัดเข้าไปแบบกิ่งต้นนั้นหลักการอันเดียวกัน
อืม แล้วช่วงที่อัดนี่ต้องต้องทายาหรือว่าพันอะไรไหมครับ
อ๋อฮะ พออัดเสร็จนี่เราจะให้อยู่โดย ใช้ลวดล็อกหรือเราจะตอก เป็นในเอาลวดมาแล้วก็ตอกสองข้างเข้าไปก็ได้ให้มันชิด แล้วก็เอายาส้ม
อ่า
ทา
ทาครับ
ไม่ให้น้ำเข้า
ครับ
อ่ะ อันนี้ก็เป็นกิ่งกิ่งทาบ วิธีเดียวกันนี่สนิทแล้ว
อืม
มันไม่มีกิ่งเห็นไหม
ครับ
เนี่ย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 ลวดยังอยู่เลยเห็นไหม
ตอนนี้ก็คืออาจารย์แก้เหมือนกันกิ่งนี้
ใช่กิ่งนี้แก้เพราะมันไม่มีแต่นี่เบลอละ
ครับ
แล้วเวลาเราอัดลวดนี่ไม่ต้องเอาออกมันขาดช่างมันเพราะเราใช้แค่ตรงนี้เองแล้วเดี๋ยวพอมันในนั้นแล้วเราก็มาแต่งแผล
อืม
เอาคุณมาดูด้านหน้านี่ด้านหลัง สนิทแล้ว
ด้านหน้านี่มันจะสมบูรณ์แล้ว
แต่ผมไม่ไว้ใจผมเอาลวดล็อกไว้เผื่อไปเท้าแล้วปึ๊กมามันหลุดเลย
อืม
เนี่ยกิ่งเบลออะไรนะ แต่ทีนี้ เบื้องหลังกว่าจะได้ขนาดเนี้ยผมเสียไม้ไปประมาณน่าจะร้อยกว่าต้น ลองผิดลองถูกไม่รู้เนี่ย
อ๋อ
มันต้องลองมันก็เอาเสียเสียไปเสียทำใหม่เสียทำใหม่
ครับ
ที่เสียเนี่ยเพราะหนึ่ง ไม่ได้ทาแอลกอฮอล์มีเชื้อ ไม่สะอาด
อ๋อครับ
แล้วก็สองเวลาคุณทำคุณทายาแล้วเนี่ย คุณต้องเอายา เดี๋ยวชื่อยาอะไรนะ กันเชื้อราราดเลย
อ๋อ ต้องราดยากัน
มันเป็นเชื้อราเพราะมีแผลเนี่ยเชื้อรามันเข้าง่าย
ครับ
ที่ไม้ผมที่จัดรากแล้วตายไปเนี่ยเพราะเชื้อรา ผมเบื้องหลังความสำเร็จเนี่ยผมตายไปประมาณผมน่าจะ
อ๋อ
ไม่น่าจะต่ำกว่าห้าร้อยต้นสี่สิบปีเนี่ยแต่ผมไม่กลัว เพราะผมทำร้อยเปอร์เซ็นต์ผมเสียไปสักสี่สิบเปอร์เซ็นต์ผมก็คุ้มไอ้ที่เหลือมูลค่ามันเพิ่มเยอะ
ครับ ครับ
แล้วก็ในวงการไม่มี
อืม อืม
เราต้องเอาความแตกต่างเนี่ยมาจับ
ครับ
แล้วอย่างมะนาวนี่
อืม
เดี๋ยวจบต้นนี้ไปมะนาว
ขอเดี๋ยวตรงนี้นิดนึงคือ เวลาเราจะทำแผลกับต้นไม้เนี่ย คือต้องมียา
ต้องมีถ้าดีที่สุดคือแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อแต่จริงๆผมไม่ได้ใช้เลยเพราะความละเลยไง
เหรอ
แต่ทีนี้
ต้องอ๋อต้องทาก่อนนะฮะ
ทีนี้รุ่นน้องต่อไปเนี่ยเพื่อให้รอบคอบก็ควรจะทา
ครับ ทาแอลกอฮอล์ก่อน
มันมันก็ โอกาสรอดมันเยอะขึ้น ที่ผมทำที่เสียไปเยอะนี่เพราะเราไม่ได้ใช้
อืม ครับ
แล้วสำคัญที่สุดคือไอ้กันเชื้อรา
อ๋อก็คือต้อง
ทุกครั้งที่มีแผลเนี่ยต้องเอากันเชื้อรา
ครับราดก่อน
ราด ไม่งั้นมันเน่า
ต้องราดครั้งเดียวหรือว่า
ไม่ไม่
ต้องราดเรื่อยๆอ๋อต้องเรื่อย
ราดไปแล้วอีกเดือนนึงก็ราดอีกทีหนึ่งหรือ ถ้ามันอาการไม่ดีก็อาทิตย์ละครั้ง
ๆอ๋อ
แล้วแต่อาการ
อ๋อครับ
ต้นไม้เนี่ยส่วนมากรากเสียกิ่งเสียอะไรที่ทำเนี่ยเพราะเชื้อรา
ครับ อืม
เชื้อราอย่างเดียวเลย
อืม
แต่เชื้อรานี่ยานี่คิดว่า เออคุณไปศึกษาในตลาดก็น่าจะรู้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะหยิบมาให้ดู
ครับ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหลังว่าไอ้ตัวฆ่าเชื้อราเนี่ย
ครับ
จากที่เพื่อนเขาทิ้ง รากไม่มีรากลงข้างล่าง
ครับ
เขาทิ้งแล้วผมเก็บออกมาทำต้นนี้ สี่ปี ได้รากเงี้ยทีแรกก็ทื่อๆไม่มีอะไรแหว่งๆไม่มีก็แบบไอ้
ไม่มีรากอะไรเลย อืม
แบบม่วงเจริญนะไม่ใช่ไม่มีรากมีแต่ว่ามันลู่ลงไปมันไม่ได้ขึ้นมา
มีแต่มันอยู่ข้างล่าง อ๋ออาจารย์ยกขึ้นมา
อายกขึ้นมาหมดพวกนี้
อืม
แล้วนี่เห็นไหม อันนี้มันใหญ่ไปไม่สวยผ่า
ผ่าครับ
อืมผ่า
อืม
ผ่าแล้วเห็นไหม ระดับตรงเนี้ยมันไม่สวย
ครับ
เดี๋ยวผมต้องงัดใหม่อันนี้มันชิดไป
อืม
อันเนี้ยอันเนี้ยเดี๋ยวค่อยๆงัดเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ตอนนี้มันชิดไปไม่สวยแต่ไม่ใช่ว่าเอาให้เป๊ะนะแต่ต้องมาอีกนิดนึง
ครับ
แล้วอันนี้อันนี้ผมก็จะทำเบี้ยวไปเบี้ยวมาเห็นไหมฮะ
ก็คือไม้อาจารย์นี้ไม้อาจารย์แต่ละต้นนี่จะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดดูแล้วครับ
ของผมจะมีสูงมีต่ำ อ๋อ ล่างนี่แต่ละต้นทำไม่ต่ำกว่าน่าจะห้าสิบครั้งกว่าจะจบ
อืม
คือมันต้องมาทำใหม่ตลอด
อืม
พอเราดูแล้วเอาสมมติไอ้นี่เอาเฮ้ยเจริญเร็วต้องตัดทางเดิน
ครับ
เดี๋ยวมันโตเส้นเดียว
อ๋อก็ต้องเบรกมัน
เออมันต้องเบรก
รอรากอื่นขึ้นมา
อืม แล้วอันเนี้ย เห็นไหมรากต่ำไม่สวย
ครับ
ผมก็กรีดให้มันออกใหม่แล้วก็ตั้งมานี่
อื
พอเดี๋ยวมันแข็งแรงปล่อยเดี๋ยวเราก็ตัดนี่เห็นไหม
ม
ระดับมันจะได้เพราะอันนี้มันเตี้ยไป
อืม ครับ เพราะฝั่งนี้มันจะสวยนะ
เพราะนั้น อ่าแต่
ฝั่งนี้มันจะเล็กไป
ใช่แต่อันนี้เดี๋ยวอีกสักสามเดือนอ่ะเดี๋ยวใหญ่
อ๋อมันก็จะได้
วิธีก็คือเราปุ๋ยใส่ตรงรากเส้นนี้ ให้มันกินให้เต็มที่หรือถ้าจะให้ดี
อ๋อ
วิธีนะเจาะนี่เลย จับรากเส้นนี้มาใส่กระถางเฉพาะเลย
อ๋อเลี้ยงรากเส้นนี้
มันจะเร็วเลี้ยงรากอย่างเดียวเลย
เอออาจารย์ผมเห็นอินโดเขา
อ่ะเขาทำเขาทำต้นสน
เขาลากเขาเอารากมันออกมานอกกระถาง
เขาดึงรากลงมาข้างล่างเลย
แล้วก็มาเลี้ยงรากเส้นนั้นเลย่
ใช ก็คือ ใส่ใส่ไอ้ไอ้ไอ้ที่เลี้ยงรากอ่ะแล้วก็เอาปุ๋ยอัดตรงนั้นที่อื่นอย่าไปอัด
อ๋อ
มันก็เจริญเส้นเดียว
ครับครับ
ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะเอาขอบนี่ออก
อืม ครับ
แล้วก็หากระถางมาใส่เลี้ยงเส้นนี้เพราะมันเล็ก
อืมอืมครับ
อย่างเงี้ยอย่างมากสามเดือนสบายสบาย สามเดือนก็ได้อย่างนี้แล้ว
อ๋อ ถ้าเราเลี้ยงนี่มันจะเร็วเนาะ
เอาถ้าอย่างนี้มันแย่งกันเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมแต่ถ้าเรา
อืม
เนี่ยเพราะฉะนั้นพวกนี้ผมจะกั้นโดยให้ รื้อได้
อืม ครับ
รื้อได้ปุ๊บเราก็เอากระถางมาลากเส้นนี้มาลง
อืม
แค่นั้นเดี๋ยวมันก็ใหญ่
พอได้ขนาดแล้วก็ทด
เราก็ตัด
ตัดทดแค่นั้นเอง
อ่า เห็นไหม
อืมครับ
แต่ทีนี้ผมเน้นว่าคุณทำเนี่ยอย่าให้ใหญ่เท่ากัน ให้มีใหญ่มีเล็กให้เป็นธรรมชาติ
อืม ครับถ้ามัน
ถ้าเท่ากันไม่สวย
เท่ากันเป๊ะแบออกมาดูแล้วมันมันระเบียบเกินเนาะ
มันเป็นพัดมันเป็นไม้รากตอน
ครับ แต่ผมก็เคยเห็นที่เขาทำกันนะที่แบบแบออกมาแบบลากเท่ากันทุกเส้น
อืม เออเขาว่าสวยนั่นน่ะ
แต่ผมว่ามันไม่ธรรมชาติ
โอ้แต่
มันก็สวยอีกแบบแต่ไม่ธรรมชาติ
แต่คุณต้องคิดนะทำอย่างเงี้ยมันช้ากว่าสมมติคุณทำสองปีทำอย่างเงี้ยมันต้องหกปีสองเท่า
ครับ อืม
เพราะมันต้องทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกแล้วก็ ผมจะเน้นเห็นไหมโคนนี่ จะทำสันให้ใหญ่ แล้วเสร็จแล้วก็มากรีดนี่ต่อ
ครับ
เพื่อให้มันสมดุลให้มันเรียวขึ้นไป
อืม
นะแล้วเดี๋ยวต่อไปค่อยๆไล่แล้วก็ถึงตรงนี้ก็น่าจะจบไม่เอาละ
ครับ
เพราะ
อืม
ผิดธรรมชาติยอดต้นไม้ไม่มีร่องใช่ป่ะ
อ่าใช่ครับใช่ใช่
เออเราก็ต้องดู แต่มีต้นไม้บางชนิดที่มันเป็นร่องพิเศษมี
ถึงยอดเลยเหรอ
ถึงเกือบถึงอ่ะ
อ๋อครับ
ก็ทำงั้นก็สวย
อืม
แต่ผมคิดว่าไม้ทั่วไปเนี่ยระดับนี้เพราะขึ้นไปข้างบนมันก็บังไม่เห็น
ครับ อืม
แล้วทีนี้เราไปทำเยอะเนี่ยมันจะช้ำหนัก
อืม
เอาพอเบาๆเพราะว่าถ้าชาติหน้าเกิดมันเป็นคนแล้วผมเป็นต้นไม้มันคงล้างแค้นผมตายเลย
<laughs> จับอาจารย์ทำผิว
<laughs> มึงทำกูไว้ เห็นไหมพอทำผิวแล้วเนี่ยมันจะดูเกิดความเก่า
<laughs> ใช่มันจะดูแบบ
ไหมมันจะเก่า
มันจะดูมีพลังกว่านะ
เออ แต่ตอนนี้นี่มันเรียบไปเดี๋ยวเราก็ต้องทำให้มันคุขะคุขะ
ครับ อืม
เห็นไหมอันนี้มันพองแล้วแต่มันยังไม่สวย
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือต้องมาขุดใหม่อะไรใหม่เห็นไหม ขุดให้ตรงนี้มันยุบตรงนี้มันน้อยไม่ให้เสมอกันถ้าเสมอไม่สวย
ครับ ครับ